เสริมความสวยด้วยวิตามินค่ะเขาบอกว่าแม้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยค่ะจะรับประทานอย่างอาหารอย่างถูกลักษณะแล้วนะ
อืม <chuckles> ค่ะ
อาหารครบ5หมู่ฉันกินผักกินโน่นกินนั่นกินนี่ตามหลักโภชนาการเป๊ะเลยจ้ะคุณจ๋าแต่ว่าอย่าลืมให้รางวัลกับร่างกายกับผิวของตัวเองบ้างเพราะรู้ไหมคะว่าการปรนนิบัติผิวด้วยครีมบำรุงผิวหรือว่าโลชั่นอย่างเดียวเนี่ย
อ่า อืม อืม โห
มันไม่เพียงพอค่ะเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยแนทดูดิเราออกไปเจออะไรอะแสง
อืม
แดดมลภาวะ
ใช่ เยอะแยะมากมายฝุ่นเฟินแบบเต็มไปหมด
ใช่เพราะว่าลำพังแค่โลชั่นทาผิวกับครีมกันแดดเนี่ยเอาไม่อยู่เลยนะคะจากภายนอกเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องสวยจากภายในอย่างที่บอกไปแล้วเขาบอกว่า
อ้อ อืม ใช่
ผิวหนังของเราเนี่ยต้องการวิตามินและแร่ธาตุที่ครบถ้วนเพื่อสุขภาพผิวที่ดีโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนจัด
ค่ะ อืม อืม อื
แล้วผิวของเราเนี่ยไปเจอแดดที่มันร้อนร้อนจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ม มันก็เลยแบบเผาไหม้อะไรแบบอืม่
ใช ผิวของเราก็เลยต้องการวิตามินบางชิ้นนะคะเช่นวิตามินซีนะคะเพื่อช่วยในการซ่อมแซมผิว
อืม ส่วนที่สึกหรอไป
ที่ถูก ใช่ที่ถูกทำลายจากแสงแดด
อืม ค่ะ
ดังนั้นเราควรเสริมวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะ
อืม
อย่างครบถ้วนด้วยการรับประทานผักผลไม้หรือว่าถ้าบางคนนะคะอยากจะให้มั่นใจว่าเฮ้ยฉันได้วิตามินจริงๆนะไปเลยจ้า ตามร้านขายยาบอกคุณเภสัชคะ
ใช่ ขอวิตามิน E D F G H I J K
ใช่ จัดมา ให้หนูเลยค่ะวิตามิน A ถึง Z เอาให้หมดเลยค่ะมีอะไรหนูกินหมด
เออ
โอ้อันนั้นก็เยอะไปตับไตจะพังเอาได้
ตับจะพัง
ก็เอาแค่แบบว่าวิตามินพื้นฐาน
เออ ค่ะ
จำเป็นเนาะ
อืม
นอกควบคู่ไปกับการทานผักผลไม้เป็นประจำอยู่แล้วมันก็จะช่วยได้ช่วยซ่อมแซมผิวของเราแม้ว่าคุณจะออกไปเจอผิว
อืม อืม อืม
เจอแดดขนาดไหน
<chuckles>
แต่ผิวของคุณก็ยังเด้งปึงปังได้เหมือนเด
เอิอแต่ผอมไปนะ
ม
ถ้าอยากผิวเด้งก็คือเพิ่มความอ้วนกว่านี้ผิวจะเด้ง
ฮะ เด้งแล้วนะคุณผู้ชมดูสิเด้งไหม <laughs> ดูดิโอ้เจ๊แค่นี้ก็อ้วนจะตายอยู่แล้ว
เด้งมากเซลลูไล ท์ เออ
ต่อไปเขาบอกว่าปกป้องผิวจากแสงแดด
ค่ะ อ่า
และเติมเต็มความสดชื่นให้กับผิวค่ะเขาบอกว่าเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับหน้าร้อนนี้
อืม ถูกต้อง ต้องทาตลอด
ไม่ใช่ไม่เฉพาะหน้าร้อนด้วยไม่ว่าฤดูไหนๆเราก็ต้องทาครีมกันแดดอยู่แล้วเพราะว่าแสงไฟเนี่ยมีรังสีUV
อืม อืม
หมดทำลายผิวได้หมด
ถูก อย่างเงี้ยสปอตไลท์ตัวดีเลย
ใช่นั่นแหละค่ะเขาบอกว่าการที่เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดที่มี
อืม ค่ะ
ค่า SPF ที่เหมาะสมกับผิวของเรานะคะแล้วก็เหมาะสมกับการทำกิจกรรมในระหว่างวันของเรานั้นมันต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่ะฮะ อืม อืม
ต้องเลือกให้
เหมาะ
ใช่เลือกให้เหมาะกับกิจกรรมที่จะทำแล้วก็เลือกชนิดเพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยมันมีหลายชนิด
อ่า เหมือนไปทะเลก็ต้องแรงหน่อย
ใช
หรือ่ว่าถ้าสมมติว่าไปแค่แบบเบาๆออกไปที่ทำงานเดี๋ยวก็ต้องถึงที่ทำงานแล้ว
เบาๆ 50 50
ก็
ก็ได้นะกับแดดเมืองไทยช่วงนี้นะเออนั่นแหละเขาบอกว่านอกจากนี้นะคะ
พอแล้วก็พอแล้วใช่ใช่ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมก็อาจจะเลือกโลชั่นที่มันมีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะเขาบอกว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยในการเติมพลังให้กับผิวเพื่อเตรียมผิวให้พร้อมต่อการสู้แสงแดด
อืม อื ม อ่าใช
ได้ต่อไป่ นั่นแหละค่ะก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่มาฝากคุณผู้ชมในวันนี้
อืม ใช่แล้วรองท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องเอาไปทำตามแน่นอนเพราะยิ่งช่วงนี้ร้อน summer กันเลยทีเดียว
เออ
ช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะแต่ช่วงหน้าเนี่ยเป็นช่วง special ดารา
อืม
เราจะมีธุรกิจของดาราคนไหนมาฝากกันอีกเช่นเคยนั้นติดตามชมค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะมาพบกับช่วง special ดาราช่วงนี้เรานำธุรกิจดารามาฝากกันเหมือนเดิม
ใช่แล้ว
แต่วันนี้ให้ทายเป็นธุรกิจของใคร
ธุรกิจของใครคะไม่มีใบ้หน่อยแล้วคะฉันจะทายจากใครได้เนี่ย
เป็นนางเอกเอ้ยไม่ใช่นางเอก
นางเอกด้วยเหรอ
เป็นพิธีกรด
พิธีกรี
เจ
ดีเจ
นักแสดงด้วย
นักแสดงอีก
ผิวสี แฟนหล่อ
ผิวสีแฟนหล่อเอ๊ะ
อ่า
ฉันมาข้องใจไอ้คำใบ้สุดท้าย
หน้าคล้ายๆดาราแบบว่าต่างประเทศ เหมือนนักร้องต่างประเทศ
ผิวสีแฟนหล่อหน้าคล้ายๆดาราต่างประเทศ
อืม อืม
ฉันทายไม่ถูกนะแนทถ้าฉันทายไม่ถูกนะ
<laughs>
ให้เอากล้องเคลี้ยงหน้าพี่ตากล้องได้เลย
ได้
แน่นอนว่าถูกแน่นอนคุณโอปอปนิสรา
ถูกต้องนะคะ
โอ้พี่ตากล้องเรารอไปนะคะ
เคลี้ยงเลยค่ะ เอาไม่ใช่
อ่ะ
ก็คือวันนี้นะคะเรานำธุรกิจนะคะของคุณโอปอลปณิสรามาฝากกัน
อืม
เป็นดาราสาวผิวเข้มที่มีความสามารถแล้วก็ความมั่นใจสูงปรี๊ด
ใช่ มาก
เลย
ฉันเคยเจอนางนี่นางแบบว่า
อืม
โอ้โห
เขาชอบทำผมเนี้ย
ผมสั้นแต่ว่าผมสั้นนะแต่ว่าผมแบบผมติดนะ
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยสะบัดบ๊อบใช่แต่ว่าก่อนอื่นมาดูประวัติกันก่อนไหม
เออ อืม
ก่อนจะรู้ว่าเขาทำธุรกิจอะไร
ใช่อ่ะ
ประวัตินะคะคุณโอปอลปณิสรานะคะชื่อเดิมเนี่ยเขามีชื่อเก่าเลยรู้ปะ
อ๋อมีชื่อดอกเอ้ยชื่ออะไรไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
อ่า ก่อนจะมาชื่อปณิสรานะคะ ชื่อคุณสิริพร
อ
จริงๆว่าเขาคงแบบว่ามาโกรธเราแน่เลยอะถ้าเราบอกอย่างเงี้ย
ืม มาบอกไม่นะมันใครๆก็เปลี่ยนชื่อกันได้ถ้าเกิดว่า
โทษพี่โทษพี่โปรดิวเซอร์นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนเอาประวัติที่เจาะลึกมาขนาดนี้ เออนะคะก็คือว่าเป็นทั้งนักแสดงพิธีกรนักร้องดีเจเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถมากมายหลากหลายเลยทีเดียวบุคลิกนะคะก็อย่างที่เรารู้กันเป็นคนเฮฮาร่าเริง
ใช่จริงๆเธอสาวมั่นอะ
แบบแจ่มใสมากอ่ะเป็นผู้หญิงคิดบวกอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่เคยฟังเขาสัมภาษณ์อยู่รายการหนึ่งอะไรนะ
เออ เออใช่
VR So แล้วแบบโอ้โหฟังแล้วแบบคิดอะไรดีๆได้เยอะเลยอะแบบพี่แบบแม่งไอดอลอะไอดอลมากอะ
ค่ะ อืม อืม อืม
เออ
รู้ไหมว่าคุณโอปอล์นะคะจบมาจากโรงเรียนราชินีบน
อื
ในช่วงมัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายเนี่ยนะคะจบมาจากโรงเรียน
ม
อุดมศึกษา
โอ้โหเด็กเตรียมอุดมเลยนะจ๊ะ
เตรียมอุดมเตรียมอุดมศึกษาใช่แล้วแต่เป็นเตรียมอุดมของ อ๋อไม่ใช่เตรียมอุดมศึกษาถูกแล้วนะคะแต่ว่า ไอ้นี่อยู่มหาลัยเดียวกับเธอเลย
อะไรคะจุฬาใช่ไหมเออใช่เขาเป็นรุ่นพี่นะ
ใช่เรียนจุฬาลงกรณ์นะคะคณะนิเทศศาสตร์
อืม
เพราะว่าอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะได้เกียรตินิยมอันดับสองอ่ะ
โอ้โหโปรไฟล์คือขอบอกว่าเลิศมากจริงๆใช่คือแบบว่าเรียนจุฬาแล้วได้เกียรตินิยมเนี่ยแบบคุณคือสุดยอดสุดยอดแล้วอ่ะ
เก่งมากเก่งมากๆนะคะเอกประชาสัมพันธ์ด้วย โท สุด สุดยอดแล้วอะใช่ไหมเพราะว่าเรียนคงเรียนยากมากอะ
เออ โอ้โหจริงๆค่ะแนทคือแบบว่ากว่าฉันจะผ่านมาได้ตัวหนึ่งนี่บางทีแค่บอกว่าเอ้ยผ่านหนูก็เอาแล้วนะตอนเนี้ย
เออ โอ้โหขนาดนั้นส่วนวิชาโทเขาบอกว่าเรียนทั้งโฆษณาแล้วก็วาทวิทยาวาทะก็คือการพูด
การพูดนะศิลปะในการพูดนะคงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอนี่ถึงพูดจาฉะฉานขนาดนี้
ใช่ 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 แล้วก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะว่าเป็นนักแสดงในเครือ GTH
ใช
ของแกรมมี่ด้วยด
่ อืม
ีเจก็พวกแบบว่าก็เครือข่ายนั่นแหละเนาะของ EFM หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
น่าจะใช่แต่ปัจจุบันนะคะเธอก็รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ร่วมกับเพื่อนๆนะคะคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์
อืม
เพื่อสร้างซิทคอมเรื่อง
เรื่องอะไรคะแนท
ที่เราคุ้นๆกันนะคะเนื้อคู่ประตูถัดไป
โอ้โหคือบอกว่าคนติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองติดงอมแงมมาก
เออ อืม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเขาแบบว่าเลิกทำไปแล้วป่ะ
ใช่ใช่น่าเสียดายนะจริงๆมันเป็นอะไรที่
อืม เออสนุกมากมาก
สนุกแล้วก็ฮาแล้วก็ดูแล้วแบบ
เออ ชอบอ่ะ
สนุกอ่ะเออสร้างเสียงหัวเราะ
ใช่อันนี้ ใช่เรื่องนี้ก็เป็นเครือของ GTH เหมือนกันนะคะแล้วเธอก็
อืม
รับบทแสดงเป็น ตัวซิทคอมในเรื่องด้วยใช่ไหมเออ่จำชื่อไม่ได้แล้วแต่รู้สึกว่าจะนางจะเป็นคนเรียบร้อยเรียบร้อยในเรื่อง
ใช่ใช คู่กับคุณเผือกอะ
<laughs> เออใช่แล้วเธอก็เป็นนักจัดรายการวิทยุนะคะรายการนี่ไงไก่คุยตุยเคลียร์
เออ อ๋อ
เออให้กับนะคะเอทามีเดียนั่นเอง
อื ม
อืมแต่ว่าธุรกิจอะ
ธุรกิจอ่ะ
อ่า
มาพูดกันถึงธุรกิจของเธอดีกว่า
มาว่ากันเลยดีกว่า ค่ะ
เขาบอกว่าเธอเนี่ยคะรวมตัวการทำธุรกิจอีกแล้วสำหรับคู่รักแห่งวงการบันเทิง
อืม
นั่นก็คือสาวดำขำอย่างที่บอกไปนั่นเองคุณโอปอปณิสรานะคะ
อ่า
กับแฟนหนุ่มสุดหล่อของเธอ
ค่ะ อืม
หมอโอสมิธ
ว้าว
โอ้โห คือเรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ต่างกัน แต่ว่าลงตัวกันได้สุดๆเลยนะ
ถูกต้อง
ใช่เขาบอกว่าหลังจากที่จับมือทำธุรกิจผลิตรายการทีวี
อืม
แล้วก็อีเวนต์และรุ่งนะคะ
อืม อืม
ล่าสุดทั้งคู่เนี่ยได้ควักเงินถึง 7 หลักเลยนะคะแนท
เจ็ดหลัก
ใช่ ร่วมกันทำธุรกิจชานมไข่มุกค่ะแนท ขายในทำเลทองย่านโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย เอ้ยชอบอ่ะชอบกินอ่ะแต่ว่า
สงสัยไหมแนททำไมถึงแบบทำในย่านโรงพยาบาลกรุงเทพด้วย
โรงพยาบาลเนาะ
โรงพยาบาล เอ๊ะนิดๆหน่อยๆเธอก็ตลอดนะ
โอเค ทำในโรงพยาบาลกรุงเทพ
เขาบอกว่าเพราะว่าหมอโอ๊กเนี่ยเขาประจำการรักษาคนไข้อยู่ที่นั่นค่ะคุณค่ะ
ค่ะ อ๋อ อือหือ
โดยธุรกิจชานมไข่มุกเนี่ยค่ะใช้ชื่อว่ามงคลชาค่ะ
ค่ะ อืมชื่อก็เป็นมงคลแล้ว
อืม ใช่ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ
เออ
เขาบอกว่านอกจากนั้นเนี่ยคุณโอปอเนี่ยยังเปิดร้านกาแฟมงคลนะคะ
อืม
ที่ทำร่วมกับน้องชายของเธอ
อืม อืม
นั่นก็คือคุณโอเปกนะคะ
ใครนะคะ
โอเปกค่ะ เอ๊ะโอเปกหรือโอเปกน่าจะโอเปกนะอ่านว่าเป็นโอเปกอะ
โอเปก อ่าฮะ อ่า
พี่สาวโอปอน้องชายโอเปก
ค่ะ
เขาบอกว่า
เข้ากันดี
โดยปกติเนี่ยเธอก็ชอบกินชานมอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตัวเองก็ทำเป็นแล้วก็อร่อยมากด้วยนะ
อืม อืมเก่ง
เลยไม่ใช่เรื่องมากนะไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
ที่ว่าจะหันมาเปิดเป็นธุรกิจชานมไข่มุกด้วยตัวของเธอื
ค่ะ อ ม
ด้วยตัวของเธอเอง
อื ม
นอกจากนี้นะคะ ร้านกาแฟมงคลนะคะ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเธอได้เปิดกับน้องชายของเธอเป็นร้านกาแฟเล็กๆค่ะแนท
อืม อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าลูกค้าที่มาอุดหนุนเธอเนี่ย
อืม
เยอะแยะมากมายเต็มร้านเลยนะจ๊ะ
อืม
เพราะว่าด้วยรสชาติกาแฟที่อร่อย พร้อมกับการตกแต่งร้านที่ให้ดูสบายๆตัวร้านทาสีขาว
อืม อืม ค่ะ
ประดับประดาด้วยดอกไม้สีชมพูนะ
อ่า
ก็ทำให้ร้านดูแบบ
อืม
น่านั่งอ่ะแนทเหมาะกับการแบบไปนั่งจิบกาแฟหรือว่าจิบชา
เออ อืม อืม
เบาๆนะ
แหม
เออ
หน้าร้อนอย่างนี้นะถ้าได้กาแฟหรือได้ชาแบบเย็นๆสักแก้วอะไรอย่างนี้ก็คงดี
โอ้โหชื่นใจเลยละจ้า
อ่า ใครที่สนใจนะคะก็แวะไปได้ที่ร้านอยู่แถว
สยามสแควร์ค่ะแล้ว
อ๋อสยามสแควร์
กาแฟมงคลนะ
โรง อ่ากาแฟมงคลใช่ไหม
แต่ว่าร้านชานมน่ะอยู่แถวย่านโรงพยาบาลกรุงเทพ
อ๋อสองที่นะคะก็ใครสนใจก็แวะไปดูกันได้ไปชิมกัน่ได้
ใช อืม
สำหรับวันนี้นะคะ รายการผู้หญิงอยากสวยก็หมดเวลาลงแล้ว
ใช่
แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ B1 นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนนะคะขาวใสดูดีมีออร่าต้อง B1 นะคะ
ใช่ คุณผู้ชมนะคะ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราสองคนในรายการผู้หญิงอยากสวยได้ใหม่นะคะ
ค่ะ
ในทางช่อง INTV แล้วก็ TVD ที่นี่ที่เดียวนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ